ตอนมารับเข้าสู่ช่อง Harvest Moon Back to Nature นะครับ ตรงนี้โดยผมโดนัทแล้วกันนะครับ ก็มาทำเรื่องราวนะครับ เหตุการณ์ความรักนะครับ ในช่วงของการพักยกมาเล่าเรื่องนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจอาจจะถามผมว่าเฮ้ยลงคลิปซ้ำอะไรหรือเปล่านะครับ คลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ที่มันมันทำออกมาอีกแบบหนึ่งได้นะครับ เรียกว่าเป็นเป็นไทม์ไลน์เพราะว่าการที่จะพูดคุยกับ Elli เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์เดียวกัน แต่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่สามารถตอบคำถามรายละเอียดของเธอได้ทั้งหมดสอง สองแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องครับ แต่ว่าถ้าสร้างความสัมพันธ์นี้เหตุการณ์นี้ก็จะแยกเป็นสามเรื่องด้วยกันได้เช่นกันนะครับ ก็นะครับบทสนทนานี้หลายๆคนนี้คงทราบดีนะครับ ก็เธอก็แบบสวัสดีทักทายนะครับ ก็คุณคือโดนัทที่สองนะครับ ใครตั้งชื่อแบบไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เป็นเจ้าของสแตมป์ฟาร์มใช่ไหมเธอก็ถามนะครับ แล้วเขาก็เหมือนเดิมนะครับ โอ้คุณมีบาดแผลนะครับ มันเจ็บไหม ทีนี้ก็จะมีหัวข้อให้เลือกนะครับ ข้อแรกนะครับก็บอกว่าไม่มีความเจ็บปวดเลย ข้อที่สองก็เจ็บปวดรุนแรงนะครับ ก็สามารถ ในในการทำเนื้อหานี้นะครับ ก็มาเลือกในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองก็บอกเธอไปว่ามันมันเจ็บปวดรุนแรงอะไรแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ซึ่งจะคล้ายกับเนื้อหาการสร้างความสัมพันธ์ความรักใช่ไหม แต่ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ต่อตอนตอนที่ เอาอะไรบางอย่างเนี่ยไปให้ตัวละครที่เกี่ยวข้องกับ Elli นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เธอก็บอกว่าจริงๆหรือเปล่านะครับ เธอก็ถามเรามาซ้ำนะครับ ก็แบบโอ้โห เธอก็ทำหน้าเหมือนกับเหมือนจะไม่เชื่อเราอะไรแบบนี้นะครับ เธอก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงถึงแบบพูดแบบนั้นนะครับ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยไม่ควรวิ่งไปขอความช่วยเหลือ จากบาดแผลที่มันแบบดูเล็กๆน้อยๆเช่นนี้นะครับ เอาผ้าพันแผลมานี่นะครับ มันก็จะเป็นเป็นเป็นผ้าพันแผลนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยสิ่งที่เธอให้เนี่ยมันก็เราจะเรียกพลาสเตอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าหน้าตามันก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เก็บลงกระเป๋าไปนะครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวลองทักทายเธอดูดีกว่านะครับ เธอก็ จะบอกว่ายังไงบ้าง เขาก็บอกคุณควรไปพบหมอหากคุณรู้สึกไม่สบายนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปทำเนื้อหากันต่อครับ ก็เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะครับ เราจะเห็นเด็กชายคนหนึ่งนะครับ ตัวละครนี้น่าจะทราบชื่อกันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมเล่าไปไทม์ไลน์เหมือนกับว่าเราเจออะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นเสียงร้องไห้นะครับของเด็กชายคนหนึ่งนะครับ เราก็วิ่งไปนะครับ ปุ๊บพอมาถึงเนี่ยจะวิ่งหนีดีไหม <laughs> ไม่ดีใช่ไหม ก็เข้าไปทักเธอ เอ่อ ไปทักหนุ่มน้อยคนนี้นะครับ หนุ่มน้อยคนนี้ก็บอกว่าเหมือนกับเขาหกล้มนะครับ ผมหกล้มครับ อะไรแบบนี้ ก็มีอะไรไหม อ๋อ น่าจะเอาพลาสเตอร์ให้ ลืมไปเลย พอเราเอาพลาสเตอร์ให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็บอกว่าผมชื่อ Stu นะครับ อ่า Elli เดินมานะครับ Elli ก็ ก็ถาม ถาม Stu เกิดอะไรขึ้นนะครับ ลูกผู้ชายเนี่ยไม่ควรร้องไห้แบบนี้นะ เขาบอกโอ้ จะเรียกผ้าพันแผลก็ได้นะ ตาม ตาม ตามศัพท์มันเนาะ แต่ว่าเรียกพลาสเตอร์ดีกว่า โอ้ พลาสเตอร์นั้นนี่นา ทำไมคุณไม่ใช้มันล่ะ ปุ๊บ ก็จะมีหัวข้อให้เลือกนะครับ หัวข้อให้เลือกก็คือ ข้อแรกนะครับ เพราะว่าฉันสบายดีนะครับ ข้อที่สองก็คือ ก็เพราะฉันได้รับมันจากเธอไงนะครับ ถ้าตอบแบบเท่ๆ feel แบบโอเคอะไรแบบนี้เนี่ย มันข้อสองอยู่แล้วในการสร้างความสัมพันธ์ดีๆ แต่ในหัวข้อนี้นะครับ บางคนก็ไปเลือกก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางคนก็ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นข้อสองก็จะทราบเนื้อหา ส่วนใหญ่ทำดีนะครับ เน้นอะไรดีๆก็จะได้เรื่องดีๆ แต่ว่าเรามาเลือกข้อนี้แล้วกันนะครับ because I was okay นะครับ ก็เลือกไปนะครับ ทีนี้ Elli นะครับ เธอก็บอกว่า เอ่อ อย่างนั้นหรอกหรือ ขอบคุณ Stu เนี่ย เป็นน้องชายของฉันนะครับ แล้วก็น่าจะหันหน้าไปทาง Stu นะครับ แล้วก็บอกว่า เอ่อ เธอ เธอพูดขอบคุณกับชายคนนี้หรือยังนะครับ ก็ได้แล้วครับ อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนครับ อะไรแบบนี้ Elli นะครับ Elli พูดต่อด้วยนะครับ ก็ ก็เหมือนกับ เออ ดีแล้ว ดีจ้า อะไรแบบนี้นะ ก็คุยกับ Stu แล้วก็บอกว่า แล้วรีบเข้าบ้านอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันนะ โดนัททีสองนะครับ ทีนี้ยังไงต่อ ปุ๊บ อ่า เนื้อหาน่าจะประมาณนี้ เนี่ยมีแค่นี้เองนะครับ สำหรับเนื้อหานี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีมีความสุขนะครับ ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันครับ วันนี้ก็สวัสดีแล้วกันครับ บ๊ายบายครับ